วันนี้พามาดูต้นลิลลี่ค่ะ ปลูกไว้ตรงห้องรับแขกในบ้าน สวยมาก อันนี้ดอกสีขาว มันเป็นต้นลิลลี่ มีหัวจะเป็นเง่าอยู่ในดิน ปลูกได้ไม่ยากแล้วก็แยกออกไปปลูกที่อื่นได้ แต่ควรระมัดระวังเวลาดึงเบาๆนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตาย แล้วก็ ใบเขาจะเป็นมัน เขาไม่ชอบแดดจัด หรือว่าชอบแดดที่มันมีอากาศแบบถ่ายเทได้ แล้วก็แดดลำไร รดน้ำพอประมาณไม่ต้องให้ชุ่มมาก ต้นนี้ออกดอกเป็นดอกที่สองแล้ว ซื้อมาปลูกได้ไม่นาน น่าจะประมาณสักสองเดือนได้มั้งคะ แล้วก็มีมาหนึ่งดอกเล็กๆ ตอนนี้ขึ้นดอกที่สองแล้วที่เราเห็นอยู่ ดอกสีขาวนะ สวยนะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อลองมาปลูกดูได้เลยค่ะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ